เอาต่อไปนะครับ
เฮ้ยก็ไม่ได้หรอกขั้นเดียวสักสองขั้นเลย
ท่านผู้จัดการครับ สพสามชัยครับเชิญท่านผู้กำกับครับ
เดี๋ยวเมาอยู่
แล้วก็เชิญท่านผู้จัดการการไฟฟ้าสามชัยครับรอบนี้ สามส่วนราชการที่เหมานะครับ มาก่อนเลยครับ ท่านผู้จัดการครับสามสไปไหนหมดครับท่านผู้จัดการครับ เชิญครับเชิญครับ เราอยู่ตัวพี่น้องเย็นครับจะได้ขึ้นเราครับอยู่ข้างเวทีนี่แหละเสื้อผมนี่นะ แล้วหมอเนี่ยมันเป็นคุณพี่ก็จะเป็นเขาเขา รอบนี้จัดจังหวัดสามชาตินะครับ
ตัวจริงเนี่ยต้องมาแต่บ้านโพดแพง
เกือบปูปอบว่ะ
เฮ้ย ผมสิมา
บอกว่ามา บอกบอกมันเลย
เอาวิดีโออาหารเดี๋ยว เดี๋ยวนะชิมชิมได้ป่ะ
สวนเนี่ย
เอาละครับต่อไปเป็นการชิมหมูอบนะครับ
อันนี้ยังหมูยังเนี่ย
หมูอบครับ
หมูอบนะครับ
ไม่ใช่หมูย่างนะครับหมูอบครับหมูย่าง
อันนี้เป็นเป็นมะม่วงเฮียพานนะ
มะม่วงอะไรนะครับ
เราทำขายเองอันนี้
ตัวตัว
ตัวตัว
ตัวแป๊บว่ะ
ตัวแป๊บ
สองชิ้นเลยสองชิ้นเลย
สองชิ้นเลยนะครับ
อันนี้เราทำขายเองนะ อันนี้อันนี้เราทอดเองนะ อันนี้ทอดเองนะ
ครับ
พูดเรา
ตัวแป๊บนะครับ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่จะยิบตัวไอ้เหี้ยนี่นะ
ชิมให้หน่อยนะ ชิมให้นะครับ
ชิม
ชิมชิมให้หน่อยครับชิมให้หน่อย รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับพี่เบิ้ม
มันก็หมูอบนี่เองนะครับ
เอาลองใส่ก่อนว่า